สองผัวเมียเดินทางไปหาอาชีพ ปนะก็ ทุพพะภิกเข เอ ครั้นเมื่อ ภิกเข ภิกษา อันบุคคลหาได้โดยยาก ทุยาก อันบุคคลหาได้โดยยาก อุปันเน เกิดขึ้นแล้ว เอเอ คล้อยตาม อลกัปปะ อลกัปปะลัทเถ ในแว่นแคว้นชื่อว่าอลกัปปะ มนุสโส อันว่ามนุษย์ เอโก คนหนึ่ง นามะชื่อว่า โกตุหลิโก โกตุหลิก อสโกนโต ผู้ไม่อาจอยู่ อันโตอยู่ ไม่อาจอยู่ ชีวิตุงเพื่ออัน ชีวิเพื่อเป็นอยู่ เพื่ออันเป็นอยู่ อาทายะ พาเอาแล้ว ภริยังซึ่งภรรยา ตะลุนะปุตตัง คอยตามตัวนี้ ผู้มีบุตรอ่อน ผู้มีบุตรอ่อน ตุลนะอ่อน ปุตตังบุตร ผู้มีบุตรอ่อน นามะ กาลิงนามะ นามะชื่อว่า กาลิงกาลี วัตวาโยกเข้ามา กล่าวแล้วว่า ตรงนี้ปุ๊บโยกเข้ามาวัตวา กล่าวแล้วว่า คันตวาไปแล้ว ใครไปล่ะ ในเมืองโกสัมพี อันว่าเราก็สองคน อันว่าเราทั้งหลาย มะยัง คันตวาไปแล้วโกสัมพียัง ชีวิตสามาติ ไปแล้ว จักเป็นอยู่ สัสสา สัสสามะ สัสสติ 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 สัสสะ สัสสามิ สัสสามะ ใช้คำมะยัง อันว่าเรา ตัวนี้สัสสามะทำให้เกิดมะยังนะครับ สัสสามะ ทำให้เกิดมะยังนะครับ คันธวาไปแล้วจักเป็นอยู่ ชีวิตสัสสามะ โกสัมพียังในเมืองโกสัมพี อิติดังนี้ คเหตวาถือเอาแล้ว ปาเถยังซึ่งวัตถุเกื้อกูลในหนทาง นิคมิออกไปแล้ว ครั้นเมื่อมหาชน ครั้นเมื่อมหาชน ตายอยู่ด้วยโรค อหิวาตกโรคเนี่ย ก็ออกไปแล้ว ก็คือใครออกไปคือโส เอ่อโกตุหาลิก โกตุหาลิกพูดถึงโกตุหาลิกอยู่ว่าอันว่ามนุษย์ชื่อว่าโกตุหาลิกผู้ไม่อาจอยู่เพื่ออันอยู่พาเอาแล้วพาภรรยาออกบุตรเนี่ยออกไปนะครับ เพราะนั้นตัวเนี้ยเขาได้พูดก็เลยมีคนเนี้ยเป็นคนพูดใครพูดล่ะก็คือเกจิอาจาริยา เกโกจิเกจิกันจิเกจิใครอะไรอะไร กิ่งมีจิต่อท้ายบางใครอะไรอะไรน้อย บางพวก อันว่าอาจารย์ทั้งหลายบางพวก วทันติวาทาธาตุคือกล่าว อันติย่อมกล่าว นั่นเทียวว่าเอวะเทียวว่า มหาชเน ครั้นเมื่อสระเอครั้นเมื่อโนโนเอครั้นเมื่อมหาชนครั้นเมื่อมหาชน มะลันเต อันตะตายอยู่ เอเอเหมือนกัน อหิวาตกโลเคนะด้วยโลกอหิวา ด้วยอหิวาตกโลกนั่นเอง ขั้น ออกไปแล้วใครออกไปก็คือบุรุษคนนี้นะครับโกหลิกนะครับ ก็เลยเป็นโสโกตุหลิโก อันว่าบุรุษชื่อว่า โกตุหลิกนั้น นิคมิออกไปแล้ว อิติปิดังนี้บ้าง ปิแปลว่าบ้าง อิติดังนี้ดังนี้บ้าง เครื่องหมายคำพูดเลขในหาติยาวทันติ วทันติก็คือแปลว่าย่อมกล่าวนั่นเทียวว่า ใครกล่าวก็คืออาจารย์ทั้งหลายบางพวกนั่นเองเป็นผู้กล่าว แล้วจึงเป็นเลขในแล้วก็ครั้นเมื่อมหาชน คัจฉันตาไปอยู่ เต เตเหล่านั้นไปอยู่ใครเหล่านั้นไปอยู่เมื่อกี้เรื่องของโรคระบาด ก็เลยคนทั้งหลายก็เลยหนีไปก็คือชนะชนะชนา เตชนา โสเต โอเค เป็นพหุวจนะ เตชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ชนทั้งหลายเหล่านั้น ขัจฉันตาไปอยู่ ปาเถเยสระเอครั้นเมื่อ วัตถุอันเกื้อกูล ในหนทาง ปริขีเน สิ้นรอบแล้ว เอเอ เหมือนกัน คทาภิภูตา มาขยายคำว่าเตชนา ผู้อันความหิวครอบงำแล้ว คทาภิภูตา นาสักขิงสุ นาก็คือณอสักขิงสุ นะคือ ไม่ได้สะอาด แล้ว วะหิตุงเพื่ออัน มหาธาตุนำไป นำไป ทารกังซึ่งเด็ก อัฏฐะครั้งนั้นสามิโกอันว่าสามีอาหากล่าวแล้วว่าประชาปติง กับประชาบดีแต่นี่ไว้ก่อนเอาเบอร์สี่ก่อน เครื่องหมายเลขในอาหะแล้วตามด้วยเลขในใส่เลขในเข้าไปพระเตดูก่อนนางผู้เจริญไม่ยังอันว่าเรา พระพิสสามะ อันว่าเราทั้งหลาย ยังชีวันตาเมื่อเป็นอยู่ชีวะเป็นอยู่ พระพิสสามะสสสามะ จักได้ สัสสามะถึงให้กลายเป็นมยังอันว่าเราทั้งหลายนั่นเองสัสสามะ จักได้ปุตตังซึ่งบุตรปุณะอีก ฉัด เดตวาฉัดเดตวาทิ้งแล้วทิ้งใครนางปุตตังซึ่งทิ้งนั้นทิ้งใครทิ้งทิ้งบุตรนั้นต้องนึกภาพตาม ทิ้งบุตรนั้นใครทิ้งเราทั้งหลายนี่แหละสองคนนี่แหละก็คือไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายพ่อกับแม่นี่แหละ ฉัดดังฉัดเดตวาทิ้งแล้วนางปุตตังซึ่งบุตรนั้น ขัดฉาขัดฉามะ จับไปอิติดังนี้ กล่าวกับใครกับประชาปติงก็คือกับประชาบดี หะทะยังชื่ออันว่าหะไทยมาตุ ของมารดา มาตามาตโลมาตาลังมาตโลมามาตลามาตุยามาตาเลหิมาตุมาตุยามาตาลานังมาตุของมารดา พุทธกัง มุทธกังเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติอ่อนโยน นามะชื่อหะทะยังอันว่าหะไทยกุลังกุลานิมาตุของมารดามาตามาตโลมาตาลามาตโลมาตลามาตุยามาตาลหิมาตุหิ มาตุมาตุยามาตาลานังโอเค แห่งของเมื่อ มุทธกังเป็นธรรมชาติ อ่อนโยนเป็นธรรมชาติอ่อนโยนมุทธกัง โหติย่อมเป็นขั้น ตัสมาบิคอสเพราะเหตุนั้น สาภริยาอันว่าภริยานั้น อาหะ นาหัง เอ่ออาหะกล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด เลขใน อาหังกนะอาหังอันว่าดิฉันนะสขิตสามิ นะสขิตสามิ อันว่าดิฉันสขิตสามิ สัสมิ สัสมะโอเค สัสมิสัสมะ อันว่าดิฉัน นะ จะ จะไม่อาจ จะไม่อาจ ฉัดเดตุงเพื่ออัน ทิ้งปุตตังซึ่งบุตร ชีวัน ชีวันตังเป็นนี่เป็นมะชีวันตัง เอวะ ผู้เป็นอยู่ ชีวันตังผู้เป็นอยู่ อยู่นั่นเทียวผู้เป็นอยู่อยู่นั่นเทียว เอ่อผู้เป็นอยู่อยู่นั่นเทียวตัวนี้มาขยายอะไรเอ่ยขยายปุตตังนะครับ ผู้เป็นอยู่อยู่นั่นเทียว ปิติดังนี้ ครั้งที่แล้วภรรยาบอกว่าจะทิ้งลูกไม่ได้นะครับตอนนี้สามีก็เลยตอบไปว่า อัฏฐกิงกโลมากโลมะนะครับบอกว่าได้ทำอย่างไรนะครับ ก็เป็นสามิโกอาหะ สามิโกอันว่าสามีอาหะกล่าวแล้วว่านะครับเป็นเครื่องหมายคำพูดก็ต้องมีคำว่ากล่าวแล้วว่านะครับ อัฏฐะครั้งนั้นนะครับ มีภาเวด้วยอัฏฐะภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นนะครับ สันเตมีอยู่นะครับอันนี้ แล้วก็กโลมะมิมะมะก็ต้องเป็นมะยังครับ มะยัง อันว่าเราทั้งหลายกโลมะจะกระทำกิงอย่างไร อิติดังนี้นะครับ ว่าหามะนำนางปุตตังนำบุตรนั้น โดยวาระเราจะนำไปโดยวาระจะนำไปนะครับก็ภรรยาเป็นคนพูดคำนี้นะครับเครื่องหมายคำพูดเพราะนั้นก็เป็นอาหะกล่าวแล้วว่าภริยาว่าภรรยา เครื่องหมายคำพูดครับก็คือว่าหามะ มิมะลงท้ายด้วยมะก็คือมะยัง อันว่าเราทั้งหลายสองคนเนี่ยนะว่าหามะจะนำไป นางปุตตังซึ่งบุตรนั้นวาเรนะโดยวาระอิติดังนี้ มาตาอันว่ามารดา อุคิปิโตวา อุขึ้นนอกอวะโอลงอุขึ้นยกขึ้นแล้วอุปิคิปิโตวานางปุตตังซึ่งบุตรนั้น ปุพพทามังวิยะผู้ราวกับว่าพวงแห่งดอกไม้วาเลในวาระอัตโนของตน นางปุตตังยังบุตรนั้น ไม่ไม่ไอ้นี่คนละตัวกันนางตัวนี้นี่คือลอยมายังบุตรนั้น ปัดอันนี้ปัจชาเปตวานาเปนะนาเปก็ต้องมี ข้างหน้าก็คือยังบุตรนั้นก็คือ นางปุตตังยังบุตรนั้นให้นอนแล้วอุเลที่อก วหิตวานำไปแล้วอังเกนะ ด้วยสเอล เทติย่อมให้ทาท่าในคำให้ติย่อมย่อมให้ปิตุแก่บิดา ปิตาปิตโลปิตาลปิตโลปิตาลปิตุยาปิตาลหิปิตุปิตุโนปิตาลนะปิตุนังแห่งของเมื่อแก่เพื่อต่อ เวทนาอันว่าเวทนาพละวัตลาอันมีกำลัง กว่า ชาตกะโตปิ แม้ กว่าความหิว อุปัชชิ อุปัชชิเกิดขึ้นแล้ว ตัสสะสามิกัสสะแก่สามีนั้นนะครับ ตัง ปุตตังอย่างบุตรขหิตวา ตัสสะปุตตัสสะแทรกเข้าไปอีกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทัปปิตตถะทัป ทัปปิตตะทิทัปปิตตะ ตัฏฐาเน นะครับ ตรงนี้ยาวเลยฟึบนะครับ ใน ที่ no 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 ในที่แห่งบุตรนั้น ในที่ แห่งบุตรนั้น ในที่แห่งบุตรนั้นอันตนอัตนา คเหตวารับเอาแล้ว ซึ่งบุตรนั้น ทิ้งไว้แล้วทิ้งไว้แล้ว โสสามิโกอันว่าสามีนั้น อาหะกล่าวแล้วว่า เพื่อหมายคำพูดกล่าวอะไรกล่าวกะ ภรรยาตังภริยังนะครับ บ่อยๆอ่ะตอนนี้กล่าวอะไรมีเครื่องหมายคำพูดขึ้นใหม่ หรือเลขในนั่นเองก็คือพัทเทตุก่อนนางผู้เจริญไม่ยังอันว่าเรา ชีวันตาเมื่อ อันตานะเมื่อ อยู่เมื่อเมื่อเป็นอยู่ชีวันตาเป็นอยู่ ใช้ชีวิตอยู่เป็นอยู่นะครับ รับพิสามะ จะได้ปุตตังซึ่งบุตร เครื่องหมายขั้นปุ๊บฉัด ฉัดเดมะ ทิ้งจงทิ้งใครทิ้งล่ะ ไม่ยังพวกเราเนี่ยแหละไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายจงทิ้ง ปุตตังซึ่งบุตร ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ข้ามมานี่เพราะนี่เป็นคอมมายกขึ้นมายกขึ้นมา พวกเราจงทิ้งจงทิ้งใครทิ้งซึ่งบุตรอันว่าเราเอาจงทิ้งเขาบอกจงทิ้งจงทิ้งอะไรพวกเราจงทิ้งซึ่งบุตรยกขึ้นมาสองตัวนะครับ อิติดังนี้ ปุณปุนัง บ่อยๆตังภริยังกับภรรยานั้นกล่าวกับภรรยานั้นนะครับ สาปิ แม้นั้นบ่อยๆ ห้ามแล้วเอาใครห้ามภรรยาใช่ไหมก็เป็น สาปิภริยาอันว่าภรรยาแม้นั้นปฏิขิปิตวา ห้ามแล้วปุณปุนังบ่อยๆนาทาสิก็คือณอาทาสิ นะไม่ได้อาทาสิให้แล้ว ปฏิวัจนังซึ่งคำตอบ ทารโกอันว่าเด็ก ปริวัติ ยะมาโน ให้เป็นไปโดยรอบ ให้เป็นไปโดยรอบโดยวาระเอาว่าเด็กอ๋อว่าเด็กอะไรผู้บิดาทั้งหลายให้เป็นไปโดยรอบ มันต้องเติมนี้เข้าไป นะครับก็คืออันว่าเด็กมาตาปิตุหิวาเลนะ ปริ วัติยะมาโนผู้อันมารดาและบิดาทั้งหลายให้เป็นไปโดยรอบโดยวาระ ให้เป็นไปโดยรอบอยู่โดยวาระกิลันโตลำบากแล้ว นิทายินิทานอนประพฤติหลับแล้ว หัตเถในมือปิตุ ของบิดา เมื่อนั้นรู้แล้วซึ่งความหลับของเด็กนั้นโสก็ต้องบิดาโสปิตาอันว่าบิดานั้นยัตตวารู้แล้ว ตัสสะนิทายนะ ภาวัง ตัสสะปุตตัสสะนิ นิทายนะภาวังซึ่งความเป็นภาวังซึ่งความเป็น อันประพฤติหลับ แห่งบุตร นั้น กัตวากระทำแล้ว มาตลังซึ่งมารดาปุระโตข้างหน้า ต้องโยกตังปุตตัง ตังปุตตัง ใส่ปุตตังเข้าไปยังบุตรนั้นนิปปานิปัชชาเปตวานาเปเนเนียนาเปเนยะเหตุกตุวาจกยังบุตรนั้น ยังบุตรนั้นให้นอน ให้นอนแล้วนิปัชชานอนให้นอนแล้วตวาแล้ว เหตุกตุวาจกนะ ปัณณสันทะเล บนที่อัน ตนพิงลาดด้วยใบไม้ ปัณณะใบไม้สันทะเล บนที่อันตนพึงลาดอันที่อันตนพึงลาดด้วยใบไม้ เหตุถาในภายใต้ ขัดฉัดสะ แห่งกอไม้ เอกัสสะกอหนึ่งปยาสิ ได้ดำเนินไปแล้ว มาตาอันว่ามารดานิวัติตวากลับแล้วโอโลเกนตีแลดูอยู่ อทิสวาไม่เห็นแล้วปุตตังซึ่งบุตร ปุจฉิถามแล้วว่าโยกไปที่เครื่องหมายคำพูดสามิข้าแต่นาย ที่ไหนปุตเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับโดยประมาณนี้ ปุตโตติอันว่าบุตรเมของดิฉันวัสติโยกเข้ามาย่อมอยู่ กูหิงที่ไหนกูหิงฐาเนณที่ไหนอิติดังนี้พยายามนึกถึงฐาเนไว้นะครับ กับวัสติเจอกิยาแล้วให้นอนและไปภายใต้แห่งกอไม้กอหนึ่ง เอ่อ ใครพูดสามีพูด ก็เป็นสามิโกอันว่าสามีอาหากล่าวแล้วว่าเครื่องหมายคำพูด ปุตโตโยกเข้ามาว่าบุตรของเรา นิปัชชาปิโตปิ อันนี้ไม่ใช่นาเปนะครับ ก็ยกประธานขึ้นมาธรรมดา ปุตโตว่าบุตร เมของเรานะครับ นิปัชชาปิโต ให้นอนแล้ว ปิโต เหถา ในภายใต้ขัดฉัสสะแห่งกอไม้ เอกัสสะกอหนึ่ง อิติดังนี้ ข้าแต่นายสามีอย่าทำให้ฉันชิบหายเลย ใครพูดก็ต้องภรรยาพูด ภริยาอันว่าภริยาวัตวากล่าวแล้วว่า นึกถึงวัตวานะครับ กับอาหะ กล่าวแล้วว่า ส่วนใหญ่ที่ยกเว้นจะเป็นวัตวานะครับ สามีข้าแต่นาย อย่าทำให้ชิบหายใครทำก็คืออันว่าท่านตะวังอันว่าท่านมานาสยิ อย่ายังดิฉันให้ชิบหาย มามังนาสยิ อย่า ยังดิฉันให้ชิบหาย แปลตรงๆนะครับ ให้ชิบหายแล้ว ขั้นนะครับ บุตตังวินาเว้นซึ่งบุตร อาหังอันว่าดิฉัน วินาเว้น บุตตังซึ่งบุตร ณสขิตสามิจะไม่อาจ ชีวิตุงเพื่ออันเป็นอยู่ ขั้น อเนหิ จงนำมา อเนหิ ใครนำมาท่านตวังอันว่าท่าน อเนหิจงนำมา ปุตตันติ ปุตตังนะฮะ ปุตตัง ไปในหิเป็นนะ ซึ่งบุตรเมแก่ดิฉัน อิติดังนี้ ปาลิตวา ตีแล้ว อุลังซึ่งอก ปริเท วิ คำควรแล้ว อัฏฐะครั้งนั้น กลับแล้ว นำมาแล้ว กลับแล้ว นำมาแล้ว ใคร ใครไปแล้วล่ะ คุณพ่อใช่ไหม ก็คือสามี โสสามิโกนว่าสามีนั้น นิวัติตวากลับแล้ว อเนสินำมาแล้วนาง ปุตตัง ซึ่งบุตรนั้น ปุตโตปิ แม้อันว่าบุตร มะโต เป็นผู้ตายแล้ว มะโต เป็นผู้ตายแล้ว มาขยายบุตรนะครับ บุตรตายนะครับ เป็นคน คนเดียวกันนะครับ เป็นผู้ตายแล้ว อันตรมาเค ในระหว่างแห่งหนทาง โหติย่อมเป็น ติอันติสิถามิมะ ตัวนี้โหติใช้กับเขา อันว่าบุตรนะครับ อิติดังนี้ ต้องรับวิบาก อันนี้รับวิบากเป็นเครื่องไหลออก ที่จะคำทิ้งตัวนี้นะครับ ใครทิ้งก็คือโกตุหลิกนะครับ ก็เลยเป็นโส โสโกตุหลิก อันว่านายโกตุหลิกนั้น ฉัตเถตวาทิ้งแล้ว บุตตังซึ่งบุตรฐาเนในที่เอตะเก อันมีประมาณเท่านี้ โยปุคเลนะ อันบุคคล ฉัตถิโตทิ้งแล้ว อันบุคคลทิ้งแล้ว วาเลสิ้นวาระสัตตะเจ็ด ภวันตะเลในระหว่างแห่งภพ ภพนะครับ ภวันตะเลในระหว่างแห่งภพ นิสันเทนะ เพราะวิบากเป็นเครื่องไหลออก ตัสสะ กัมมัสสะแห่งกรรมนั้น ด้วยประการฉะนี้ อิติ ด้วยประการฉะนี้ ปาปะกัมมังนามะ ชื่อ อันว่ากรรมอันชั่วช้า เอตัง นั่น เอตังเกนจิ เอตังนั่นเกนจิ อันใครใครเกนจิ อันใครใคร นะอะวะมัง นะอะวะมันยิตตพัง ไม่พึงดูหมิ่นว่า อัปปะกังอิติ อัปปะกัง น้อย อิติ ดังนี้